ในคลิปที่เห็นคือบักเวอร์ค่ะ ไม่ใช่บักนาว หมากเวอร์จะเป็นส้มโอก็ไม่ใช่ มะนาวก็ไม่เชิง เพราะว่าใหญ่กว่ามะนาว และก็เล็กกว่าส้มโอ ถ้าเป็นมะนาวก็ตามที่เพื่อนๆรู้จักเลยค่ะ ใช้ลูกมาประกอบอาหารหรือเครื่องดื่มให้รสเปรี้ยว ต้นมะนาวต้นนี้ของที่สวนบุ๋มดกมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ได้เป็นพวงๆ แต่มีลูกตามกิ่งก้านสาขาเต็มไปหมดเลยค่ะ บ้านเพื่อนๆคนไหนยังขาดต้นมะนาวอยู่ หามาปลูกไว้สักหนึ่งต้นนะคะ หน้าแล้งก็ให้น้ำ หน้าฝนก็เติมปุ๋ย แค่นี้เราก็จะมีมะนาวกินไม่ขาดแล้วค่ะ ส่วนลูกที่อยู่ในคลิปนะคะ บ้านบุ๋มเรียกว่าหมากเวอร์ หรือว่ามีอีกชื่อก็คือมะนาวควาย หรือส้มมะงาวค่ะ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับมะนาวเลยนะคะ แต่จะมีความใหญ่กว่า ไม่ว่าจะมีใบที่ใหญ่กว่า และก็มีลูกที่ใหญ่กว่า มะนาวเราจะกินเฉพาะลูกมาทำกับข้าวหรือเครื่องดื่มใช่ไหมคะ แต่บักเวอร์เราจะกินทั้งใบและก็ลูกด้วยค่ะ ลูกแก่ของมะนาวและหมากเวอร์ให้รสเปรี้ยวเหมือนกัน สามารถเอามาทำเป็นอาหารและเครื่องดื่มได้ แต่บักเวอร์นะคะ จะไม่มีกลิ่นหอมเหมือนกับมะนาวค่ะ ส่วนใบของบักเวอร์ ใบอ่อนที่ยังไม่แก่มาก เราจะเอามาซอยใส่ลาบค่ะ โดยเฉพาะกับลาบปลา สามารถดับกลิ่นคาว แล้วก็ให้กลิ่นหอมที่เฉพาะตัว ที่สวนนะคะ ปลูกหมากเวอร์ไว้เพื่ออนุรักษ์ และก็สามารถใช้ประกอบอาหารแทนมะนาว ในช่วงที่มะนาวขาดแคลนได้ค่ะ